สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ตะลึงไปทั้งบาง ญาญ่า อุรัสยาในชุดไทยศิวาลัย งานอุ่นไอรักคลายความหนาว สวยจนขนลุกเลยล่ะค่ะ เมื่อญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ นางเอกสาวลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ เปลี่ยนลุคเป็นแม่หญิงมาเต็มในชุดไทย ในงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ ทำเอาคนเห็นต้องตะลึงกับลุคแม่หญิงของญาญ่าที่สวยตั้งแต่หัวจรดเท้า ทั้งหน้าทั้งผม แม้จะมาแบบเบาๆ แต่งดงามไม่มีที่ติเลยล่ะค่ะ เป็นลูกครึ่งแต่ลุคนี้ดูกี่ครั้ง ก็เหมือนหลุดออกมาจากวรรณคดี ญาญ่ามาในชุดไทยศิวาลัย โดยอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทย ครูศิลป์ของแผ่นดินผ้าทอไหมยกทอง และหัวหน้ากลุ่มผ้าทอยกทองจานโสมา จากจังหวัดสุรินทร์นอกจากชุดไทยสีทองอร่ามแล้ว ยังมาพร้อมเครื่องทรงไทยโบราณสุดตระการตา ได้พี่แมวทัศนพงศ์สวัสดิพงศ์ช่างแต่งหน้าคู่ใจมาเสกความสวยให้ และได้ใหม่รัชดา ช่างผมคนเก่งมาสร้างลุคเบาๆ ตกแต่งด้วยดอกจำปี แต่ดูละมุนให้ญาญ่าสวยสง่า เหมือนหลุดออกมาจากวรรณคดีจริงๆเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ